สวัสดีค่ะนักเรียน ปิดเทอมไปหลายวันเป็นยังไงบ้างเอ่ย นอนดูซีรีส์เพลินแน่นอนเลยในเมื่อถ้าตัวเองดูซีรีส์เพลินต้องเขียนคำซีรีส์เป็นใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูเลยฝั่งสีเหลืองซีรีส์แบบนี้ ฝั่งสีน้ำเงินซีรีส์แบบนี้ดูซิว่าสองคำนี้คำไหนเขียนถูก ติ๊กตักติ๊กตัก เก่งมากค่ะฝั่งสี เหลืองนะคะอ่ะยังไม่หมดในเมื่อดูซีรีส์ก็ต้องส่งลิงก์ให้กัน แล้วลิงก์ล่ะคะลิงก์ในภาษา อังกฤษเราจะมาเขียนเป็นภาษาไทยได้ยังไงดีนะ เรามาดูลิงก์ฝั่งสีเหลืองตัวนี้มี กอไก่ กะลัน นะคะฝั่งสีน้ำเงินมีคอควายนะคะดูซิว่าสองฝั่งนี้ฝั่งไหนถูก อ้าวฝั่งไหนคะ ฝั่งสี เหลืองค่ะเก่งมาก เรามาเจออีกหนึ่งคำเล่นเฟซบุ๊กกับเพื่อน อย่างแรกเราต้องกดไลค์ให้เพื่อนหน่อย เรามาดูซิว่าไลค์นะคะไลค์ ฝั่งสีน้ำเงินตัว คอควายการัน ฝั่งสีเหลืองกอไก่การันสองคำนี้คำไหนเขียนถูกนะ เก่งมากค่ะและ แล้ววันนี้เพื่อนไม่รักเลยเพื่อนไม่รักเพื่อนไม่รักเพื่อนจะบล็อกหนูละเพื่อนจะบล็อกหนูละ อ้าวแล้วบล็อกล่ะคะบล็อกเขียนอย่างไร บล็อกฝั่งสีเหลืองกอไก่สะกด ฝั่งสีน้ำเงินคอควายสะกดบล็อกฝั่งไหนคะ เก่งมากค่ะฝั่งสีเหลือง เป็นไงบ้างคะนักเรียนพอจะจับจุด การเขียนคำที่เป็นภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยได้ยังคะ นั่นแหละเขาเรียกว่าคำทับศัพท์คำทับศัพท์ก็คือคำที่นำคำภาษาอังกฤษความหมายเดิมมาเขียนเป็นรูปแบบคำอ่านที่เป็นภาษาไทยซึ่งมีหลักการง่ายๆนะคะง่ายๆเลยนะคะอย่างแรกเทียบตัวพยัญชนะ เนาะ ถ้านักเรียนต้องการเขียนนะคะคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว B ที่เทียบเสียงใน ภาษาไทย ก็ต้องเป็นตัว ไอ เก่งมากค่ะตัวบอใบไม้แล้วตัว J ล่ะคะตัวอะไรคะ ถูกต้ ต้องค่ะตัวจอจาน แล้วพอเราเทียบเสียง ตัวพยัญชนะ ซึ่งสามารถเป็นทั้งตัวสะกดและพยัญชนะต้นได้ เรามาเทียบเสียงสระเหมือนตัว A หนูเทียบได้อะไรคะหนูเรียนภาษาอังกฤษมาแล้วต้องสระอะสระอานะคะ มีหลักการนอกจากเทียบเสียงนะคะ เทียบเสียงเทียบรูปของตัวพยัญชนะแล้ว เราก็ยังจะต้องดูอะไรอีกนะคะคำที่ตัวภาษาอังกฤษมักจะมีการเขียนหลายๆ ตัวอักษร บางตัวอักษรไม่ออกเสียงเลย ภาษาไทยถ้าเราไม่ต้องการให้ตัวนั้นออกเสียง เราใส่เครื่องหมายอะไรลงไปเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักครูรู้หนูรู้ เก่งมากค่ะ เครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับไว้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีนะคะ มีตัวทัณฑฆาตกำกับตัวไหนตัวนั้นจะไม่ออกเสียง และหลักการง่ายๆอีกข้อหนึ่งคือเมื่อนักเรียนเห็นตัวคำที่เป็นคำทับศัพท์จะมักไม่เห็นคำที่มีวรรณยุกต์กำกับ ใช่ไหมคะถูกต้องค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับ ยกเว้นอะไรเอ่ยใครตอบได้ ยกเว้นว่านะคะคำคำนั้นมันซ้ำกับคำที่มีในภาษาไทย เช่นวันนี้ปุ๊กป่วยมากอาการโคม่าจะเข้าโรงพยาบาลแล้วนะคะ ดังนั้นในการเขียนภาษาอังกฤษต้องเขียนคำว่า C O M A สระโอคอควายมอม้าสระอาไม้เอกแต่ถ้าครูปุ๊กบอกว่า ก็คำนี้ไม่มีวรรณยุกต์ไม่ได้มันซ้ำกับภาษาไทย มันจะกลายเป็นโคมาโอ้ตายแล้วการจากผู้ป่วยกลายเป็นต้องกลายเป็นวัวแล้วนะคะนักเรียนเข้าใจครูแล้วตอนนี้นะคะ ดังนั้นเรามาทบทวนอีกรอบคือ1นะคะ เทียบพยัญชนะ เทียบสระตัวไหนไม่ออกเสียงใช้ทัณฑฆาตกำกับนะคะ ไม่นิยมใช้อะไรเอ่ยวรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์เพราะว่าถ้ายกเว้นคำที่ซ้ำกับภาษาไทยเท่านั้น มาถึงจุดนี้แล้วครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวขอทดสอบ 6 คำรวมกับ 4 คำแรกดูซิว่าวันนี้ใครจะได้ 10 คะแนนเต็มบ้างพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้ววันนี้แม่ติดตั้งอินเทอร์เน็ตให้หนูแล้วใช่หรือไม่มาดูซิว่าอินเทอร์เน็ตเขียนอย่างไรฝั่งสีเหลืองอินเทอร์เน็ตเธอทอทหารนะคะฝั่งสีน้ำเงินอินเทอร์เน็ตต่อเต่านะคะดูซิฝั่งสีเหลืองหรือฝั่งสีน้ำเงิ น เก่งมากค่ะ ฝั่งสีเหลืองนะคะใครถูกบ้าง มาดูคำที่สองเมื่อแม่ติดตั้งอินเทอร์เน็ตแล้ว นักเรียนต้องเล่นอะไร Facebook เรามาดู Facebook นะคะ ฝั่งสีเหลือง เฟซตรงคำว่าเฟซนะคะ สะกดด้วยตัวสอเสือที่นักเรียนรู้จัก ต่อไป Facebook ฝั่งสีน้ำเงินสะกดด้วยตัวซอโซ่เอาล่ะนะคะคำไหนถูก เก่งมากค่ะ สีน้ำเงินคำว่าเฟซต้องสะกดด้วยตัวซอโซ ต่อไปมี Facebook แล้วต้องมีอะไรคะ ต้องอัปเดตข้อมูลเรามาดูนะคะ ฝั่งสีเหลืองอัพออ่างไม้หันอากาศปอปลาสระเอดอเด็ก และต่อเต่า ส่วนฝั่งสีน้ำเงินออ่างไม้หันอากาศพอพานสระเอดอเด็ก และทอทหารสองฝั่งนี้ต่อเต่ากับทอทหาร โอเค เก่งมากค่ะ ฝั่งสีเหลืองในเมื่ออัปเดตข้อมูลแล้วนะคะ เพื่อนก็ต้องมาคอมเมนต์เรามาดูสิเมนทัณฑฆาตกำกับอยู่ที่ตัวอะไรเรามาดูนะคะ ฝั่งสีเหลืองเม้นตัวต่อเต่า และมีทัณฑฆาตกำกับ และเม้นฝั่งสีน้ำเงินทอทหาร มีทัณฑฆาตกำกับ ที่ถูกต้องคือสีเหลือง ถูกไหมคะนักเรียนตอบถูกไหม มาดูคำต่อไป เราได้แม่ตอนนี้แม่บอกว่าไม่ได้แล้ว จะต้องเตรียมตัวสอบเข้าม.1 แล้ว ดูซิว่าเราจะสอบโควต้าผ่านไหม เราได้โควต้าสอบม.1 มาดูซิว่าโควต้าเขียนอย่างไร สีเหลืองโควต้า ตรงคำว่าต้า มีไม้โท ฝั่งสีน้ำเงิน ตรงคำว่าต้าไม่มีไม้โทนักเรียนว่าฝั่งไหนคะ เก่งมากค่ะ ฝั่งสีน้ำเงินค่ะ ต้องไม่มีไม้โทและมาถึงคำที่10เรามาลุ้นกันว่าใครจะได้10คะแนนเต็ม อัปโหลดคำสุดท้ายฝั่งสีเหลืองตรงคำว่าอัพสะกดด้วยตัวปอปา ส่วนฝั่งสีน้ำเงินอัพสะกดด้วยตัวพอพานตึงฝั่งไหนเอ่ย เก่งมากค่ะฝั่งสีเหลืองค่ะ อัพโหลดตรงคำว่าอัพต้องเป็นตัวปอปานะคะ นักเรียนไหนใครได้10 บาท โอ้โห ต้องได้กันเยอะแน่นอนเลยนะคะ เราใช้นะคะ อินเทอร์เน็ตในการหาข้อมูลเล่น Facebook เป็นประจำคำทับศัพท์ในภาษาอังกฤษเรามีเยอะมาก ดังนั้นเด็กไทยจะต้องเขียนทับศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ แล้วเราค่อยมาพบกันว่าในคลิปหน้าปุ๊กจะมาสอนนักเรียนเรื่องอะไรสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ